สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับวันนี้เราจะมาเจาะเวลาหาอดีตกันเกี่ยวกับเรื่องของที่มาประวัติความเป็นมาของอนุสาวรีย์ ชัยสมรภูมินะครับ ถ้าเราเปิดหนังสือประวัติอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิซึ่งจัดพิมพ์เป็นที่ระลึกในงานบรรจุอัฐิทหารตำรวจ และพลเรือนผู้วายชนในการปฏิบัติหน้าที่ราชการสงคราม อันนี้จัดพิมพ์โดยโรงพิมพ์กรมแผนที่ทหารบกปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับ เราจะพบข้อมูลดังนี้ครับ เขาบอกว่าอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเนี่ยสร้างด้วยคอนกรีตเสริมเหล็กประดับศิลารูปทรงเป็นดาบปลายปืนห้าเล่มประกบกันนะครับความสูงห้าสิบเมตรมีรูปวีรชนห้าเหล่า คือทหารบกทหารเรือทหารอากาศตำรวจและพลเรือนรายรอบอยู่ทั้งห้าด้านนะครับ คิดและออกแบบโดยหม่อมหลวงปุ่มมาลากุลมีพลอากาศตรีพระเวชยันต์รังสฤษดิ์ ซึ่งเป็นรัฐมนตรีกระทรวงเกษตราธิการในสมัยนั้นนะครับเป็นประธานกรรมการดำเนินงาน มีศาสตราจารย์ศิลป์พีระศรีเป็นหัวหน้าช่างปั้น นายแช่มแดงชมพู นายบุญเจือหรือสิทธิเดชแสงหิรัญ นายพิมานมูลประมุขและนายสุขอยู่มั่นเป็นช่างปั้นรวมค่าใช้จ่ายในการก่อสร้างทั้งหมด ห้าแสนห้าหมื่น บาท ย้อนไปเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม นะครับในรัฐบาลของจอมพลป.พิบูลสงครามตอนนั้นประเทศไทยเราเรียกร้องดินแดนคืนจากฝรั่งเศสนะครับ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยท่านผู้ฟังครับฝรั่งเศสเองก็เร่งรัดให้ไทยทำสัตยาบันไม่รุกราน ตามที่ได้เคยทำสัญญากันเอาไว้นะครับโดยสัญญาเนี่ยจะมีผลบังคับใช้เมื่อ แลกเปลี่ยนสัตยาบันกันแล้ว รัฐบาลไทยเราให้คำตอบว่ายินดีหากฝรั่งเศสยกดินแดนหลวงพระบาง ปากเซซึ่งอยู่ทางฝั่งขวาของแม่น้ำโขงเนี่ยคืนให้กับไทยพร้อมกับมีการปักปันเส้นเขตแดนในลำน้ำโขงให้เรียบร้อยและยกลาวซึ่งเป็นอาณาจักรของไทยมาตั้งแต่เดิมเนี่ยคืนด้วยนะครับหลังจากที่พ้นจากการปกครองของฝรั่งเศสแล้ว แต่ฝรั่งเศสเนี่ยตอบปฏิเสธข้อเสนออันนี้ครับ กรณีพิพาทจึงเกิดขึ้นและทวีความรุนแรงขึ้นเมื่อฝรั่งเศสทิ้งระเบิดที่จังหวัดนครพนมเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม แล้วรัฐบาลไทยเราก็ตอบโต้ด้วยการนำเครื่องบินขับไล่สามลำขึ้นไปต่อสู้นะครับจากนั้น การยุทธทางอากาศก็เริ่มขึ้นครับตามด้วยการปะทะด้วยกำลังทหารและอาวุธ ต่อมาวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ นะครับได้เกิดยุทธนาวีเกาะช้างระหว่างราชนาวีไทยกับกองเรือรบฝรั่งเศส ได้รับความเสียหายหนักกันทั้งสองฝ่าย ก็เลยรับข้อเสนอหยุดยิงของญี่ปุ่นที่เข้ามาไกล่เกลี่ยนะครับมีการลงนามในสัญญาพักรบที่กรุงไซ่ง่อน บนเรือรบญี่ปุ่นและการประชุมทำสัตยาบันสันติภาพที่กรุงโตเกียว โดยฝรั่งเศสเนี่ยยินยอมที่จะยกดินแดนหลวงพระบางฝั่งขวาของแม่น้ำโขงจำปาสักท่าสามเหลี่ยมฝั่งขวาและอาณาเขตมณฑลบูรพาเดิมให้กับประเทศไทย ในการยุทธอินโดจีนไทยต้องสูญเสียทหารหาญวีรชนพลเรือนรวมทั้งหมด ห้าสิบเก้า นาย อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิจารึกนามทุกท่านเอาไว้ร่วมกับผู้กล้าที่เสียชีวิตในสงครามมหาเอเชียบูรพาหรือว่าสงครามโลกครั้งที่สอง และสงครามเกาหลีทั้งสิ้น เจ็ดร้อยหนึ่ง นาย โดยมีพิธีเปิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า และวันที่ระลึกก็คือวันที่ สาม กุมภาพันธ์ ซึ่งก็คือวันทหารผ่านศึก คำขวัญประจำอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิก็คือ ใครจะจารึกชื่อในอนุสาวรีย์ก่อนกัน